อัมพุคือภูมิโม ชีโวโสโรและโสรา พันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญ ฟ้าเปิดแล้วราศีมีนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระอังคาร ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็คือตัวตนของเจ้าชะตาและก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วย ได้ตำแหน่งมหาอุดในราศีกรกฎดินในเรือนน้ำอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความเจริญในหน้าที่การงาน ได้บ้าน ได้ทรัพย์สิน ได้เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเล มีการศึกษาต่อในต่างแดน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาหนุนนำให้เจ้าชะตานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ และดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และอุดมเกณฑ์ ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต ได้ทั้งงานได้ทั้งเงินมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตทีเดียว ที่ทำให้มีหลักมีฐานที่มั่นคงและดาวแห่งความรักคู่ครองคือดาวพระพุธที่มีดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ และในเรือนของดาวพระศุกร์ก็มีดาวพระพุธมาสถิตอยู่ได้เกษตรแรกเรือน มีเสน่ห์ยิ่งนัก แต่แต่แต่ มีดาวพระอาทิตย์ซึ่งมาจากเรือนอริมากุมดาวคู่เสน่ห์คือดาวพระพุธบางครั้งเราก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาพูดแล้วอาจจะไม่เข้าหูคน หรือพูดแล้วมีความหมายไปอีกอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของการสอนเรียนเขียนอ่านอีกนะ อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้ ความรักคู่ครอง ผิดอกผิดใจกันได้นะ อย่าประมาททีเดียว และดาวคู่โชคเทวริคือดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ในตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคของดาวพระราหูเนี่ยมาประกบหลังลัคนาเลย จะมีโอกาสมีโชคใหญ่โตอย่างลับๆก็ได้ เป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่อยู่ในทุสถานภพร้ายจะกลายดี โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปาฏิหาริย์ช่วยเจ้าชะตาอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเรือนสหัชชะหรือมีโอกาสในการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนี่แหละ หรืออันเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงบ้านรถคู่ครอง การเดินทางระยะใกล้ๆค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ